ด้านกำลังพลจากกองร้อยมณฑลทหารบกที่ 35 และชุดกู้ภัยทางน้ำโรงพยาบาลค่ายวิชัยดาบหักได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันจากอิทธิพลของพายุบัวลอยในจังหวัดอุตรดิตถ์หลังมวลน้ำป่าไหลหลากเข้าจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ทะลักเข้าท่วมพื้นที่เป็นบริเวณกว้างโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอทองแสนขันช่วยอพยพผู้ป่วยติดเตียงและกลุ่มเปราะบางและสัตว์เลี้ยงไปในพื้นที่ปลอดภัยรวมทั้งขนย้ายทรัพย์สินมีค่าขึ้นสู่ที่สูงขณะที่อำเภอท่าปลาอำเภอน้ำปาดและอำเภอลับแลซึ่งเกิดน้ำป่าทะลักเข้าท่วมพื้นที่เช่นเดียวกันกำลังพลศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 35 โดยกรมทหารม้าที่ 2 กองพันทหารม้าที่ 7 และกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 20 ก็ระดมกำลังนำเรือท้องแบนและรถบรรทุกของหน่วยช่วยรับส่งและอพยพประชาชนออกจากพื้นที่น้ำท่วมสูงมายังพื้นที่ปลอดภัยเพื่อลดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินพร้อมจัดกำลังติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมง